สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์ฝากคำถามเด็ดตอบกลับต๋อย ไตรภพหลังบ่นคิดถึงเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในรายการครัวคุณต๋อยเมื่อวันที่ 14 กันยายน 64 ที่ผ่านมาหลังต๋อย ไตรภพกล่าวเปิดรายการปรากฏว่าแอบบ่นคิดถึงณวัฒน์ อิสรไกรศีลอดีตพิธีกรร่วมโดยบอกว่าไม่เข้าใจกันประจำเมื่อก่อนอยู่4คนจำกันได้ไหมไม่เข้าใจกันไปกันมาเหลือ3คนคิดถึงนะวันหลังชวนมาเป็นแขกรับเชิญเอาไหมตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุด 15 กันยายน 64 ณวัฒน์ อิสรไกรศีลพูดถึงเรื่องดังกล่าวพร้อมคำตอบว่ายินดีไปร่วมรายการตามคำเชิญของทั้ง3พิธีกรไหมก่อนเผยเพราะผูกพันมานานที่ทิ้งท้ายด้วยการฝากคำถามสำคัญถึงต๋อย ไตรภพพี่ชายที่รักด้วยถามว่ามีโอกาสได้เห็น3พิธีกรรายการครัวคุณต๋อยพูดถึงไหมณวัฒน์ตอบว่าไม่ได้ดูเทปอะครับแต่ว่ามีคนส่งคลิปมาให้คิดถึงนะครับแล้วก็ชอบคุณทั้ง3คนก็ยังคิดถึงอยู่จริงๆเพราะว่าก็มีไลน์มาหาอยากให้กลับไปยืนที่เดิมครับถามว่ายินดีตอบรับคำเชิญไปร่วมรายการไหมณวัฒน์ตอบว่าใจจริงแล้วคิดว่าอยากจะหยุดไปเลยแต่ถ้าสมมุติว่าทำให้ทั้ง3คนมีสีสันและมีความสุขได้ก็อาจจะแวะเวียนไปในกรณีพิเศษเช่นเวลาที่เขาจะจัดงานเทศกาลครัวคุณต๋อยเคยคิดไว้ว่าจะไปร่วมงานในวันเปิดหรือไม่บางทีก็อาจจะไปที่สตูดิโอไปให้กำลังใจทีมงานแล้วก็รวมถึงพี่ต๋อยโกะและอ้อด้วยซึ่งอาจจะเป็นไปได้บ้างบางโอกาสครับไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นไปไม่ได้เลยถามว่าโกติพูดเอาไว้ว่าถ้าไม่มาจะทำบ้านณวัฒน์ตอบว่าโอ๊ยมันมาถึงบ้านแล้วครั้งหนึ่งปิดประตูไม่อยากรับแต่มันก็พยายามเข้ามาไม่เป็นไรครับเข้าใจเราทุกคนต้องเรียกว่ารักกันเนื่องจากเราสนิทกันไปหมดเลยแล้วก็ให้กันไปเยอะแยะมากมายแมวที่ผมเลี้ยงอยู่โกติก็เอามาให้ต้นไม้ผมเลี้ยงไม่ได้ผมก็เอาไปให้โกติเลี้ยงคือชีวิตมันเกี่ยวข้องกันไปหมดเลยยากต่อการที่จะแยกเรายังพูดถึงกันอยู่เสมอๆแล้วก็บอกว่าการที่ไม่ได้ทำงานด้วยกันไม่ได้หมายความว่าเราจะห่างกันเราก็คงจะต้องสนิทกันแบบนี้แหละแต่ว่าโอกาสในวันข้างหน้าเราอาจจะได้มาทำงานด้วยกันอีกหนึ่งรูปแบบก็ได้เพราะว่าปัจจุบันในโซเชียลมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วและมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันเยอะกำลังเชิญชวนว่ามีอะไรที่เราสามารถทำคอนเทนต์ที่นอกเหนือจากทีวีแล้วเรามาร่วมงานกันได้ถามว่าไม่ได้ทำรายการมานานแค่ไหนแล้วณวัฒน์ตอบว่าโอ้โหประมาณ2เดือนครึ่งไม่ได้ทำต้องยอมรับว่าเวลาเปิดไปแล้วเจอมันก็รู้สึกใจหายเราเคยยืนอยู่ตรงนั้นคือเราก็เป็นห่วงพวกเขาแล้วก็เป็นห่วงป้าป้าแฟนคลับแต่เมื่อตัดสินใจไปแล้วมันก็ทำได้แค่ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปถามว่าสำหรับครัวคุณต๋อยพี่ต๋อยก็พูดแล้วว่าที่ตรงนี้ไม่มีคนมาแทนอยากแวะมาวันไหนก็แวะมา มีอีเวนต์อะไรณวัฒน์มาช่วยได้ณวัฒน์ตอบว่าสัญญาแล้วว่าทุกๆครั้งที่จะเปิดงานเทศกาลครัวคุณต๋อยหรือครัวคุณต๋อยยกทัพหรือนิทรรศการตามห้างสรรพสินค้าผมจะไปขึ้นเวทีให้ในวันเปิดทุกครั้งถือเป็นการ reunion มีความรู้สึกวันนี้แหละคือครัวคุณต๋อยแต่สำหรับทีวีเนี้ยอาจจะไม่ได้ไปร่วมงานกันแต่ผมมั่นใจว่าพวกเขาก็คงจะตามผมไม่เลิกเพราะฉะนั้นก็อาจจะแอบแวบๆไปให้ครั้งครึ่งครั้งเพื่อความสุขของพวกเขาแล้วก็เพื่อความสบายใจที่ผมจะได้ไม่ถูกคิดว่าอีกประมาณ2อาทิตย์จะแวะไปดูเขาอัดรายการแต่ผมก็กลัวเหลือเกินว่าเวลาไปดูแล้วอย่างไรก็แล้วแต่คิดถึงทุกคนสถานที่ที่เคยอยู่มัน8ปีสำหรับครัวคุณต๋อยนะครับและมันก็เกิดมาจากความคิดของพวกเราตั้งแต่ Tonight Show Today Show เอาอาหารมากินเราทำงานอยู่ด้วยกัน 16-17 ปีที่เราอยู่ด้วยกัน4คนมันนานมากจนเรารู้สึกว่ามันเร็วมากเราอยู่ตั้งแต่ช่องมากสีด้วยกันจนกลับมาช่องน้อยสีจนเปลี่ยนชื่อรายการจาก Tonight เป็น Today แล้วเราก็กำเนิดครัวคุณต๋อยเมื่อ8ปีที่แล้วยืนยันไม่มีคำว่าจะไม่เกิดผมไม่ใช่คนในวงการบันเทิงที่เล่นข่าวจริงก็คือจริงเพราะฉะนั้นวันที่ไม่ว่าจะทำงานด้วยกันหรือไม่ทำงานด้วยกันหรือว่าได้ทำงานด้วยกันบ้างไม่ว่ารูปแบบใดก็ตามเราจะรักและเคารพกันแบบนี้ตลอดไปทุกคนเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึงต้องตอบตรงๆยังคิดถึงทุกคนคิดถึงพี่ต๋อยมากเป็นห่วงพี่ต๋อยแล้วก็คิดถึงสองคนนั้นน้อยหน่อยเพราะยังหนุ่มยังแน่นแต่ก็จะคอยบอกพี่ต๋อยว่าดูแลสุขภาพด้วยและพี่ต๋อยก็ต้องเตรียมอนาคตด้วยเพราะว่าพี่เป็นปูชนียบุคคลผมก็ยังคิดว่าถ้าพี่ต๋อยจะถอยออกจากวงการบันเทิงเราจะลงกันรูปแบบไหนแต่ปัญหาคือคุณไตรภพไม่ยอมฝากกลับไปถามด้วยว่าถามจริงๆคุณไตรภพอายุก็เยอะแล้วจะลงการเมืองยากเป็นผู้ว่ากทมไหมอยากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไหมมีคนรออยู่นะครับแล้วก็ถ้าคุณต๋อย ไตรภพมาเส้นทางนี้คุณณวัฒน์จะทำทุกอย่างปั้นคุณไตรภพให้เป็นพนะท่านไตรภพให้ได้ขออย่างเดียวเปิดใจเถอะครับพี่ต๋อยเพราะพี่ต๋อยไม่ค่อยยอมเปิดใจเราต้องทำเหมือนผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียก็มาจากนักแสดงเพราะฉะนั้นพี่ต๋อยต้องเป็นพิธีกรคนแรกที่ก้าวไปถึงรัฐมนตรีครับอันนี้ฝากจริงจังนะครับฝากไปบอกด้วยเอาจริงนะเร็วๆอีก1ปีเสร็จเพราะฉะนั้นวอร์มได้แล้วนะคุณไตรภพคุณต้องคุยเรื่องรัฐธรรมนูญเยอะๆรออยู่นะครับเหมือนกับที่พี่ต๋อยรอผมไปครัวคุณต๋อยผมก็รอพี่ต๋อยเปิดใจมาสู่พรรคการเมืองเถอะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ